สบายดีพี่น้องปองปายเมื่อทุกคนทุกคนพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่ใจเนาะ สองสามวันแล้วพี่น้องฝนตกไปใส่บ่ได้เลยชนบทก็ไปบ่ได้ น้ำก็ท่วมพี่น้องบางหมู่บ้านก็น้ำท่วม แต่ว่าท่วมก็ยังบ่ถึงขั้นว่ารุนแรงอะนะเดี๋ยวเราสิพาเบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้องเนาะฝนตก น้ำในคลองในบึงในห้วยเต็มหมดเต็มทุกสายเขตชนบทแฮ่งบ่เว้าเลยไปบ่ได้เลย พอไปเราต้องได้ข้ามห้วยเด้น้ำห้วยมันจะเต็มหมดเลยเด้ เดี๋ยวจังใดก็มื้อนี้เราสิพาพี่น้องเลาะทั่วเลาะ เลาะเบิ่งหลายบ่อน บาบทางเขตนี่ถือว่าฝนตกหนักแฮงอีหลี เบิ่งสภาพฝน หมดเลย อันนี้เป็นสวนมันบ่ใจเนาะ สวนมันบ่ใจก็น้ำเพียงลิตรแหละ มีแต่น้ำเดี๋ยวสิ พาออกไปเบิ่ง พี่น้องสังเกตเบิ่ง น้ำแถวทาง ทางแคมผายนี่ หมดแล้ว อันนี้ก็คือมันเป็นผายแบบ สี่สิบเจ็ดเนาะ ตัวนี้นะ เดี๋ยวสิ พาเบิ่งทุ่งนาบัดนี้ อันนี้เป็นทุ่งนาพี่น้องน้ำท่วมเพียงลิตรเลย ท่วมอันนี้จะเป็นน้ำห้วยด้วยทางนี้นะทางข้างนี่นะ จะเป็นน้ำห้วย น้ำห้วยมันยืงขึ้นมา ล้นทงให้ทงหน้าเมิด บ่เหลือเลยทงนา เพียงลิตรเหลือแต่น้อยเดียวแถวๆนี้ อันนี้เป็นทางออกอันนี้ ทางออกก็น่าจะล้นแล้วเด้อน่าจะลงพุ่นแล้วน้ำ ทางพี่แห่งบ่เว้าเลยอันนี้เป็นสวนมันบ่ใจเนาะตอนนี้ สวนมันบ่ใจนี่เพียงลิตรเลย <laughs> โอ้ โหดโพมกม่วงมกแตงอีดีพี่น้อง ไปเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางหน้าอีก ตอนแรกนะบ่ใจว่าสิ ซื้อโซลาร์เซลล์ซื้อข้าวไปให้อ้ายเอาฮักแต่ว่า ไปบ่ได้แล้วล่ะน้ำห้วยมันเต็มหมดแล้ว เต็มฝั่งหมดแล้ว เดี๋ยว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 สิพาเบิ่งอันนึง พี่น้องเบิ่งอันนี้เด้อ สังเกตเบิ่งน้ำพายนี่ พี่น้องสังเกตเบิ่งน้ำพายนี่มันสิล้นแล้ว มันสิล้นลงฝั่งฝั่งพี่แล้ว รถเราก็ต้องได้หลีกกันกับรถคันนั้นเราก็ต้องได้ลงคลองแล้ว อ๋อถือว่ากำลังสิไหลเนาะตอนนี้ เดี๋ยวสิพาไปเซ็ตหมวกพี่น้องบัดนี้ พาไปเสถหมวก สิพาไปเลาะแถว ชลประทาน ห้วยสะควง บ่อนลิ้นบุญทรงเฮือเด้พี่น้องบ่อนกระเจ้าทรงเฮือนะ ว่ามันสิเป็นไปได้สิไปได้บ่เส้นทางเส้นนี้ ย่านแต่เส้นทางมื่นอย่างเดียว เพราะว่าทางนี้มันเป็นทางดินแดงเด้เราต้อง ตามหลังรถคันนี้ไป <laughs> กันไปบ่ได้นี่ รุ่นน้ำกันพี่น้องไปรุ่นน้ำกัน ว่าสิไปได้บ่คันไปเส้นทางนี้บ่ได้ก็สงสัยสิได้ลัดได้ ลัดไปอีกเส้นทางหนึงเส้นทางลัด โอ้น้ำก็เต็มหมดแล้วเนาะแถวนี้ก็ ทางนี้ก็ถือว่าเป็น บ่อนหนึ่งเนาะที่ถนนมักขาดได้แถวนี้นะถนนมักขาดพี่น้องสังเกตเบิ่งร่องน้ำทางข้างนี่ เห็นบ่น้ำน้ำเซาะนะแป๊บเดียวมันก็ขาดแล้ว ที่จริงนี่ทางนี่เพิ่งจะแปลงนี่นะ สองฝั่งทางก็คือ มีทงหน้าหมู่บ้านแถวนี้นี่เหมาะกับการแบบดำรงชีวิตอีหลีได้ มีกระท่อม กลางหน้าแบบนี้แหละ ถ้าตา สบับแบบวิถีชีวิต กับบ่ถึงขั้นว่าดั้งเดิมป๊าดเอาเดินทางมันสิเซลงคลองและทางมันแคบ ถนนมันเป็นลื่นบัดนี้ มันเป็นทางดินแดงเด้ คือเขายังมีรุ่นอยู่ว่าพายห้วยสะควงตัวมองลิ้นบุญทรงเฮือน่ะ มันสิเป็นแบบใดเนาะ บ่ใจคิดว่านะสันนิษฐานไว้ว่า น่าจะ เต็มแล้วล่ะเพราะว่าฝนตกมันสองวันสามคืนเลยเด้ฝนตกนี่ ตกแห้ง ตกแบบฝนตกลิ้นเลย ถ้าบ่แม่นพายุก็ฤดูฝนอีหลีแล้วแบบนี้ สอด สอดฮอดเส้นทางใหญ่บัดนี้นี่เส้นทางตัวนี้ เส้นทางใหญ่กับเป็นทางดินแดงคือกันนี่ละ ส่วนหลายรถยนต์น่ะบ่ค่อยสิมา ทางเมื่อกี้นี่นะ เสี่ยงต่อรถค่า อันนี้ยังไคแต่ว่าที่เขาเจ้า แปลงทางแล้ว โล่ข้างแน่แต่ว่าคือว่าเราดินถมเนาะเวลาน้ำซ้อมมันก็ ไปหมด คือนี่แบบเส้นทางหลุมอันนี้ อ๋องัวควาย เขาปองมาแต่ให้แต่สวนแล้วได้ซ้ำนี่ มีแต่งัว หลายโตขนาดเลยเนาะ ซุมื้อนี้มันบ่แม่นราคาถูกๆเด้ราคาสัตว์เลี้ยงแบบนี้นี่กลุ่มนี้ก็คือวัยรุ่นเลี้ยงงัวเป็นเด็กเลี้ยงวัวเป็นเด็กเด็กบ้านๆเด็กน้อยมาแต่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายหาเก็บปานนั้นเด้หาเก็บหอยเก็บกระปูเห็นบ่ตามข้างทางเด็กน้อยเห็นบ่มาแต่หาอยู่หากินได้นี่นะฮู้จักเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเบิดได้โอ้ยตัวนี้เนาะนี่ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยพายห้วยสะข่วงชลประทานฮอดแล้วแต่ว่าน้ำยังบ่น้ำยังบ่เต็มยังหลายเลยพี่น้องเอ้ยยังหลายกว่ามันสิเต็มสังเกตเบิ่งผู้คนมาหาปูหาปลาเด้อรถยนต์สิเลียนสำลาบอยู่หรอกแถวนี้เขาเจ้ามาหาอยู่หากินปลามันขึ้นเด้มันตื้นน้ำแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่ดอกขึ้นก็ขึ้นบ่หลายน้ำสังเกตเบิ่งตัวนี้แหละปกติมันสิเต็มหมดเด้แถวบอนเฮาขี่รถมานี่ลงมาบ่ได้แถวนี้อันนี้เป็นรถเขาเจ้ามาหาปลาโอ้ถือว่ายังหลายเลยล่ะยังบ่เต็มปกติแบบว่าคันว่าฝนตกแห้งมันเต็มแล้วเต็มฮอดบ่อนเฮาขี่รถนี่ก็มาบ่อยากได้แล้วน้ำนะโอ้รถนี่จุดเซ่เว้ยอันนี้มาคันคู่เลยพี่น้องมาทางคันคู่อันนี้คือเขามาทางเทิงหั่นละมีผู้คนหาปูหาปลาหลาย รถเฮาเหยียบน้ำเนี่ยพุ่งกระจ้ากระจ้ากระจ้าเลย แถวข้างข้างทาง ที่จริงก็แล่นบ่ได้ไวเดี๋ยวแล่นอยู่ประมาณสามสิบ กลุ่มนี้ก็มาแต่ให้แต่สวนนะ อันนี้ก็มาฮอด บ้าน บเล็กนี่ส่งเปื่อยอุ้ยสิขามได้บ่เนาะพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่นะ น้องอันนี้ก็ เสร็จคักบาดนี่ <laughs> จึงได้แต่ลองเสี่ยงดวงเบิ่งพี่น้อง บ่เป็นหยังตกตกหวาเนาะคือสิบ่เลิกปานใดตกว่า จักรยานยังข้ามได้ข้ามได้แต่ว่าแต่ว่าเขาข้ามนะข้ามข้ามทางข้างนั้นแต่เฮานี่สิข้ามข้ามทางนี้ ว้าว ครึ่งรถเลย โตนลงครึ่งเลย ถือว่าเลิกเลยละเมื่อกี้นี่นะ โอ้ยทุกคนเลย เอากลับคืนก็กลับบ่ได้เด้ <laughs> ตอนนี้เฮามาฮอด หัวเศรษฐมวกแล้ว ว้าเดี๋ยวบ่ใจสิพาเบิ่งเนาะ น้ำกำลังสิล้นฝั่งพี่น้องเอ้ย พุ่นนะ กำลังสิล้นฝั่ง น้ำขึ้นมาสูงแล้ว ว้า ยังเหลือน้อยเดียวนึงเนาะก็สิขึ้นขึ้นท่วมอันนี้แล้ว ยังเหลือน้อยเดียว หนึ่ง เดี๋ยวจะพามาเบิ่งอยู่กล้องขัว ฟ้ามาหกแท้ สงสัยวัยรุ่นพากันมานั่งลิ้นอยู่นี่แล้วนี่ สารพัดเลยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ตามกล้องแล้วเว้ย ไปเบิ่งไปเบิ่งกระเจ้าตึกจะดุ้งก่อน โอ้มันขึ้นมาอีกคันฝนตกมื้อแลงนี่น่าจะท่วมเลย ฟ้า ได้อยู่บ่ตึกจะดุ้งน่ะ ได้อยู่บ่ กินมันเข้าอยู่บ่ ว้าอันนี้ ขึ้นฮอดพี่ละ คันสิว่าก็เลยเลยครึ่งหนึงขึ้นมาละ ไล่เบิ่งแต่แต่พื้นฮอดอัน อันนี้นะ คันว่าฝนตกอีกมื้อแลงนี่ ว่าน่าจะท่วมในบ่อนบ่อนเฮายืนนี่ บ่อนเฮายืนบ่อน คนนั่งเล่นนี่ มื้อหน้าสิมาตกเบ็ดก่อน เป็นตาสิมาอยู่ได้แถวนี้ ทางพุ่นมันสิเป็นหมอง ไปทุกคน เดี๋ยวสิพาไปเมืองพีนต่อไป กำลังเข้ามาสู่เมืองพีนพี่น้องเลย เดี๋ยวเดี๋ยวว่าใจจะพาเบิ่งตัวนี้เนาะ สังเกตเบิ่งทุ่งนาทางหน้าเฮานี่ ทุ่งนานี่ก็เจ้าตึกจะดุ้งอยู่ บ่ง่ายๆก็น้ำท่วมหมดแล้วนะ ทุ่งนานะ บ่เห็นต้นข้าวแล้ว ทางพี่กำลังกำลังสิเต็มทางนี้ แต่ว่าทางนี้นี่ <laughs> เหลือแต่ปลายมันน้อยเดียว ตอนนี้ก็มาฮอดเมืองพีนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ครัวบ้านพีนก็ ถือว่าน้ำขึ้นน้ำเซาะหมดแล้วไหลหมดแล้วแถวนี้ บ่เหลือแล้ว แบบขี้เหงื่อใบตองที่มันค้างตั้งแต่นั้นนะ ก็ถือว่าหมดแล้วอยู่ทางเลยถึงครัวนี่ไปก็คือวังย่าง น้ำเครื่องฟัง แล้วซะยังบ่ทันได้เต็มฝั่ง คนตึกสะดุ้งเลยนะ โอ้บ่เห็นซ้ำ <laughs> ไกลบ่